อืม กัดละกัดแล้วครับนี่โดดแล้วครับโดดโดด โดดแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับติดสายไฟครับ โอ้โหตามอยู่หลายเที่ยวแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับอ่า โอ้โหสายสวยแล้วครับ โอ้โหตาม <coughs> ตามกัดผิดกัดถูก ตามอยู่หลายรอบแล้วครับมาแล้วแต้มแรกครับเช้าครับ มีตัวเป็นโดนนะครับอีส้มนะครับ สามจุดห้านะครับไซส์เล็กๆนี่โดนแน่นอนครับปลากัดไม่ระแวงนะครับ มาแล้วแต้มแรกครับเช้าครับ ตีมันเลยตามหญ้าตามอะไรเนี่ย มันซุ่มดักหาเหยื่ออยู่มาแล้วแต้มแรกครับ ครับมาแล้วครับแต้มแรกเช้าครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไซส์พอดีพอดีครับ ส้มนะครับ ส้มรุ่นเล็กนะครับ สามจุดห้า นะครับเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับ ตียังไงก็แดกครับสภาพแบบนี้ไม่รอดนะครับ เช้าครับมีตัวเป็นโดครับเดี๋ยวก็ชมไปเรื่อยๆครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ ดีครับ ยอดครับเหยื่อเขายอดจริงๆ โดนแล้วครับนี่มาแล้วครับโอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหไซส์สวยแล้วครับ โอ้โห ครึ่งโลได้ครับ หมายเดิมๆเนี่ยครับมีตัวเป็นโดนครับอีสมนี่ครับ อีสม สามจุดห้า นะครับไม่พลาดนะครับ หมายแบบนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในป่าแล้วข้างทาง หมายเดิมๆครับ โอ้โหไซส์สวยครับไซส์นี้ นี่ครับสภาพหมายก็เป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้ไซส์สวยครับครึ่งโลได้ครับตัวนี้ ส้มครับ สามจุดห้า นะครับ ตียังไงก็ได้ครับ ยอดสวัสดีครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้โหแต้มนี้สวยแล้วครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับประมาณห้าหกขีดได้ครับประมาณนี้ ห้าหกขีดไซส์สวยแล้วครับ อ่าเต็มปากเต็มคำครับ อีส้มนะครับ สามจุดห้า นี้ครับปลาไม่ระแวงนะครับปลากัดง่ายมากเลยครับ นี่ครับตียังไงก็ได้ครับโอ้โห สามจุดห้า สุดยอดครับ สภาพหมายก็อยู่ในป่าเลยครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับ สวัสดีครับ อยู่แล้วครับนี่อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับมาแล้วครับโอ้โหหมายแรกกระโดนแล้วครับ โอ้โหไซส์สวยครับ หมายแรกกระโดนแล้วครับเต็มเต็ม โอ้โหลงไปปุ๊บกินปั๊บเลยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไงวะ โอ้ไซส์สวยครับ เดี๋ยวลอยนิ่งๆก่อนครับไม่หลุดแน่ครับอีส้มครับ อีส้ม <coughs> สามจุดห้าครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ยมาแล้วครับ ไซส์เกือบโลครับ ไซส์เกือบโล อีส้มครับ สามจุดห้า นะครับ สภาพหมายก็เดิมๆครับหมายสะพานเนี่ยครับ วันนี้น้ำดีครับน้ำดีอากาศดีครับ ป่าก็ดีครับโหไซส์สวยแล้วครับเดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับ ครับโหมาแล้วครับ <coughs> แต้มที่สามครับโหไซส์สวยแล้วครับ อีส้มนะครับ ตียังไงก็แดกครับ สามจุดห้า นี่ปลาไม่ระแวงนะครับ ตีโหลงมาเครื่องยังไม่ทันหายร้อนแล้วครับ ไล่มาตามพลั่ว หมายสะพานครับหมายเดิมๆนะครับหมาย ที่คนมองข้ามเนี่ยหมายนี้ไม่มีคนตีครับเพราะว่า แถวนี้มันเป็นน้ำก่อยครับ เป็นคลองระบายน้ำลงทะเลครับเป็นน้ำก่อย ช่วงนี้น้ำก็ ลง เมื่อวานก็ เกือบได้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ โหไซส์สวยครับอีส้มนะครับตีไงก็แดกครับ